อ๋อนี่ตะปู
ครับ ตอบตัวฝาโลงครับ
ที่ตอกฝาโลงอ๋อตอนที่ประชุมเพลิงเสร็จอันนั้นแล้วนะแล้วเราก็ไป
ครับ ครับ ช่วยเขาเก็บกระดูกของพ่อ
เก็บของอ๋อนี่นะครับ โอ้โหของดีเลยนะครับ
พูดง่ายว่าไอ้สัตว์มีพิษเนี่ย บางทีเขาหยุดให้เราเลย
อ๋อ พวกงูพวกอะไรเนี่ยพวก
งูเนี่ยครับ ครับเขาจะนอนถ้าไม่บอกให้ไปเขาก็ไม่ไป
อ๋อเขาจะนอนนิ่ง
นะ ครับ บางครั้งผมจับวิดีโอไอ้จับ โทรศัพท์ไม่ทันครับจะถ่ายให้ดู
อืม
เขานอนเลยแล้วบอกไปแต่ผมก็บอกเขาว่าต่างคนต่างไป
อืม สวัสดีครับผมสน.พระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้ก็มาต่างจังหวัดกันครับ มาเจออาโกนะครับสวนสุขสบายนะที่เคยนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนลงในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้ผมเห็นเขา นำพระติดกายมาด้วยครับบูชาติดกายเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพระประจำกายที่อาโกบูชาเวลาเขาออกพื้นที่นอกพื้นที่นะครับ มีรุ่นไหนมั้งครับหลวงพ่ออะไรบ้างครับเดี๋ยวไปชมในคลิปกันนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel เดี๋ยวไปชมในคลิปกันนะครับว่า อาโกสวนสุขสบาย มีวัตถุประจำกายที่บูชาติดกายตลอดเวลามีรุ่นไหนหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ นี่ครับเจออาโกแล้วครับสวัสดีครับพี่อาโกนี่ครับอาโกสวนสุขสบายนะครับวันนี้มา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
งานแต่งใช่ไหม
ใช่ครับมางานแต่งน้องตามครับที่สระบุรีวังม่วงฮะ
ที่ วังม่วงสระบุรีเนาะ เมื่อเช้าผมเห็นพี่โก อาราธนาพระขึ้นคอผมอยากเห็นว่า พระที่อาโก บูชาติดกายเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ยมีรุ่นไหนมั้งครับขอชมหน่อยนะครับ
เราออกนอกพื้นที่มาของที่ต้องใช้มันก็ง่ายๆครับเพราะผมเป็นคนบู๊เวลาทำสวนทำไร่
อืม
ที่ใช้ก็ของหลวงพ่อก็มี พูดง่ายถ้าขาดไม่ได้คือ เนี่ยครับ นะฮะเสือหลวงพ่อปี49
อืม อ๋อเสือกฐิน 49ใช่ไหมครับ
ครับครับครับแล้วก็เนี่ยครับ
อืม
ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งที่ออกนอกพื้นที่เลยนะฮะหรือว่าอยู่บ้าน
คือ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณครับ
อ๋อ
นะครับ
ไม่มีอะไร
อันนี้หวายหลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะฮะ
เอาไว้ ที่
นี่ตัดงาน
ฝังลูกนิมิต
นิมิตนะครับ
อ๋อ
นะครับ
อือฮึแล้วมีอะไรอีก
ไม่มีครับเนี่ยใช้อยู่แค่นี้ครับแล้วเหรียญโล่ที่ใช้หลวงพ่ออยู่นะฮะ
อ๋อเป็นเหรียญโล่นะ
ไอ้แหวนโล่ครับ
อ๋อเป็นแหวน
นะครับนะครับ
แล้วกำไรนั่นของใคร
ของหลวงพ่อพัดครับหลวงพ่อพัด
อ๋อหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนาะ
ครับครับ
มีแค่นี้นะที่ติดกายโอ้
ครับครับครับ
ก็คือชุดนี้นี่คืออยู่ในคอตลอด
ยกพูดง่ายว่า ยกเว้นนอนกับเมียฮะนั่นแหละครับเอาถอดแค่นั้นแหละครับครับแต่ถ้ามาพื้นนอกพื้นที่ก็ไม่ถอดนะฮะ
อ๋อต้องถอดอ๋อกลางคืนถอดออก อืม อืม
มานอกพื้นที่ก็ไม่ถอดอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ในคอตลอด
อืมก็คือเชื่อมั่นอยู่แล้วนะมีแค่นี้ก็
ครับ ครับ
เดินทางก็ปลอดภัยแล้วอะเนาะ
ปลอดภัยครับ เราเชื่อมั่นในพุทธคุณหลวงพ่อไงฮะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีรุ่นอื่นไหมที่เวลาเรา
ไม่ผมชอบแบบนี้คือมันครอบจักรวาลดีครับ
อยากจะใส่ อ๋อ
มันคุ้มครองดี
อืม และอะไรดำๆนั่นนะ อยู่ในตะกรุดนะตะกรุดหวายนะ
อ๋อนี่
ตะปูเหรอ
ตะปูฝาโลงหลวงพ่อครับ
อ๋อเนี่ยนะ
วันที่ผมไปช่วยงาน
อืม
วันที่ราชสังขารหลวงพ่อ
ครับอ๋อนี่ตะปู
ครับ ตะปูฝาโลงครับ
ที่ตอกฝาโลงอ๋อตอนที่ประชุมเพลิงเสร็จอันนั้นแล้วอะนะแล้วเราก็ไป
ครับครับ ช่วยเขาเก็บกระดูกหลวงพ่อ
เก็บของอ๋อนี่นะครับ โอ้โหของดีเลยนะครับ
นะครับ
ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะมีแค่นี้อะเนาะ
ครับครับครับ เพราะเรามัน พูดง่ายว่ามัน ออกนอกพื้นที่แล้วอยู่ในพื้นที่แหละ
ครับ
บางครั้งเราไม่ได้ใส่ถุงมือทำงาน
อืมอืม
บางครั้งเรารำคาญถุงมือทำงานเงี้ย
เราเอาสะดวกของเราเวลาทำงานเนาะ
ก็สะดวกปั๊บบางครั้งเราก็บู๊เลยไม่ได้ดูว่ามันมีสัตว์มีพิษไหมมีของมีคมไหมมันก็แคล้วคลาดตลอดฮะ
เออ อืม แล้วชุดนี้ที่เราใส่เนี่ยเวลาเรา ไปโน่นไปนี่หรือไป ทำงานที่เราแบบใส่คือทำงานเราก็ใส่อยู่แล้วใช่ไหม
ใส่อยู่แล้วฮะ
มีประสบการณ์อะไรมั่งไหมมีอะไรเกี่ยวกับแบบที่เราทำแล้วมันทำให้แคล้วคลาดอะไรเงี้ย
พูดง่ายว่าไอสัตว์มีพิษเนี่ย บางทีเขาหยุดให้เราเลย
อ๋อ พวกงูพวกอะไรเนี่ยพวก
งูเนี่ยครับ ครับเขาจะนอนถ้าไม่บอกให้ไปเขาก็ไม่ไป
อ๋อคนจะนอนนิ่งเออเออ
แต่ ครับ บางครั้งผมจับวิดีโอไอ้จับ โทรศัพท์ไม่ทันครับจะถ่ายให้ดูเขานอนเลยเราบอกไปแต่ผมก็บอกเขาว่าต่างคนต่างไป
อืม อืมต่างคนต่างใช้ชีวิตกันเนาะ
ต่าง เจ๊ครับผมไม่ทำร้ายคุณคุณอย่าทำร้ายคุณ
ไม่รบกวนกัน
ผึ้งเหมือนกันฮะผึ้งในสวนน่ะผมบอกเลยว่าใครจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้า
อ๋อ ใช่ใช่เพราะอาโกมีสวนมะม่วงสวนอะไรเนาะ
ครับเพราะว่าหัวผมนี่ชนรังเขาเลยนะ
เออมีรังผึ้งรังแตนรังต่อใช่ไหม
ผมยังตกใจเลย ครับ ครับเขาไม่ทำร้ายผมนะแต่เขา
เออ
ฮือออกมานะครับเนี่ยคือพูดแล้วขนลุกขนหัวลุกเลยครับ
คือแตกรังออกมา
แตกรังมา คือผมจะเข้าไปถางแต่ผมไม่สายตาสั้นผมไม่ใส่แว่นตาก็คือไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรก็จะมุ่นไปตัด
อืม ครับ อืม อืม
ออกอย่างเดียว
อ๋อแล้วก็เข้าไปใกล้นะ
ครับใกล้ๆเลย
เพราะว่าเห็นที่ในสวนก็มีกอไผ่ด้วยนี่ใช่ป่ะ
ขายมันต้องสางเขา
เออ
ให้เขาดูสะอาดหน่อย
อืม อืมไปโดนก็คือก็แค่แตกรังออกไปก็บินหนีไป
แค่แตกลังมาเราก็บอกเราก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาบอกว่าผมไม่เห็น
เออ
ผมขอโทษนะผมไม่เห็น
อืม
เขาก็ไม่ทำร้ายเรา
ก็ทุกวันนี้ก็ไปกราบ อัฐิหลวงพ่อเนี่ยไปทำบุญที่วัดเกิน
ผมไปตลอดตลอดฮะคือเดือนหนึ่งต้องมีหนึ่งหน
อ๋อ เพราะบ้านไม่ไกลเนาะอยู่ใกล้
ไม่ไกลครับ ไปกลับก็ประมาณ20 กว่ากิโลไปกลับ
ๆอืมใช้มอไซค์แว้นไปเนาะ
20 กิโล ขับแว้นไป
อืม
บางทีตอนเย็นถ้าดูแล้ว มันว่างๆก็ขับรถไปเล่นเฉยๆแล้วก็กลับ ขับรถไปคล้ายว่าเรารีแลกซ์ร่างกายเวลานั้นแล้วสัก
อืม
4-5 โมงเย็น ขับรถวนไปหาหลวงพ่อไม่ได้เข้าวัดนะไปที่วิหารบุรพาจารย์แล้วก็กลับ
อืม
ไปหา
จะแนะนำศิษยานุศิษย์ใหม่ๆที่กำลังเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยจะบูชาแบบไหน อะไรลองแนะนำแบบง่าย
ผมว่าแนะนำแบบง่ายๆคือตามกำลังทรัพย์ตัวเองนะฮะ
ๆอ่าฮะ
คือของหลวงพ่อดีทุกรุ่นนะฮะ
เอาที่เราชอบใช่ไหม
ก็ชอบแล้วก็มันกำลังทรัพย์ตัวเองนะ อย่าไปรอเราถ้ารอปั๊บคุณจะไม่ได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเลยคุณมีทรัพย์เท่านี้ดูแล้วว่าที่วัดเขามีให้บูชาที่แท้ทันหลวงพ่อ
อืม ครับ
ก็เอามาไว้ใช้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณรอมันก็จะรอไปนานมาก
อืม อืม
วัตถุมงคลของพ่อมันใช้ได้ดีทุกรุ่นนะฮะทั้งพุทธคุณทั้งแคล้วคลาด ทั้ง
อืม
เงินทองไหลมาเทมานะฮะ
อืม
เพราะว่าศีลข้อหนึ่งที่หลวงพ่อพูดประจำก็คือ อย่าไป ละเมิดลูกเมียเขา
ครับ
ใครของใครใครก็รักข้อเดียวนะให้รักษาให้ได้อย่างอื่นค่อยว่ากันทีนึงแต่อันนี้คือ
อืม อืม
ครอบครัวใครใครก็รักไง
ครับ
อย่าไปละเมิด สิทธิ์ของเขา
อืม ครับ
วัตถุมงคลหลวงพ่อทุกรุ่นเนี่ยมันดีหมดขอให้แท้ทันหลวงพ่อ
ครับ อืม
อย่าไปรอครับเวลาเรามีทรัพย์เท่านี้หรือดูแล้วลูกหลานเรา
อืม ทุกเนื้ออยู่แล้วเนาะหลวงพ่อเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่า
ทุกเนื้อครับของพ่อทุกเนื้อ ว่าพุทธคุณหลวงพ่อเท่ากันหมดหลวงพ่อเสกองค์เดียวไง
พุทธคุณเหมือนกัน อืม ครับ อืม ก็นี่แหละครับอาโกสวนสุขสบายนะครับที่มาแนะนำวัตถุมงคลที่เขาใช้บูชาติดกาย ไปไหนมาไหนก็ใช้ชุดนี้นะใช่ไหม
ครับครับ
ชุดนี้แหละแล้วก็บางทีก็ใส่ทำงานเขาด้วยก็คือชุดประจำกายว่าไง
ชุดจำกายฮะ
นี่นะ
ไม่ห่างเลยอ่ะเพราะผมถือว่าชุดนี้มัน
อืม
สำหรับผมชอบไง
ครับก็นี่ครับ ก็ ขอขอบคุณอาโกสวนสุขสบายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่อาโกขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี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 ครับครับ